มันได้มุมมองแบบนักธุรกิจ แล้วก็ได้วิธีการคิดแบบนักธุรกิจ แล้วก็วิธีปฏิบัติที่จะไปในธุรกิจ รวมไปถึงเรื่องของการที่จะเปลี่ยน business model shift เนี่ยจากเดิมเราเป็นยังไง เราจะเป็นอะไรได้ มันได้องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเข้าไปด้วยในภาคธุรกิจที่มันน่าจะช่วยในการบริหารคนใช่ไหมครับ ในการเรื่องบริหารความเสี่ยง ในเรื่องของ financial ในเรื่องของ marketing
พอได้เรียนเนี่ยมีมุมมองที่กว้างขึ้น รู้สึกว่าจริงๆแล้วการทำงานเนี่ยมันมีโอกาสต่อยอดพัฒนาไปในแง่ของธุรกิจเพิ่มขึ้น
ตอนนี้คือเราจบปริญญาตรีพยาบาลวิชาชีพแล้วค่ะ ถ้าจะเรียนบริหารอีกใบหนึ่งปริญญาตรีก็คือ สี่ ปี เราก็อยากได้ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือก Mini MBA ซึ่งมันตอบโจทย์ก็คือเน้นการมาใช้งานได้จริงเลย จบปุ๊บก็คือทราบเลยว่าหลักบริหารธุรกิจคร่าวๆเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราเออแบบเห็นมุมมองใหม่ๆ งานที่เราทำมันเป็นงานพยาบาลไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรใดๆ ก็การมาเรียนเนี่ยทำให้เปิดโลกเปิดมุมมองใหม่ๆ แต่ชอบบรรยากาศการเรียน onsite มากๆค่ะ
ผมทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน เราก็ต้องคิดไปถึงเรื่องของ business ด้วยเช่นกัน การเรียนหมอมันไม่เคยมีเรื่องของการเรียนเกี่ยวกับ business เพราะฉะนั้นความเข้าใจหรือว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยเราไม่ทราบ ถ้าสมมติว่าคนที่มาเปิดคลินิกมันก็คือต้อง try and error เพราะฉะนั้นการที่เรียนในส่วนนี้มันก็อาจจะไปเพิ่มแนวคิดเรื่องของการที่มองโรงพยาบาลเนี่ยในลักษณะการพัฒนาขึ้นในแง่ business ได้มากขึ้น ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ผมว่าผมต้องการเรียนแบบ intensive ในหลาย ๆ ด้าน แล้วมันใช้เวลาไม่เยอะ ผมอยากรู้ outline ภาพรวม
เราเป็นนักพัฒนาการท่องเที่ยวแล้วเราเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นนักทรัพย์นะคะแล้วทีนี้เนี่ย เวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราก็จะเจอผู้ประกอบการตั้งแต่ผู้ประกอบการรายเล็กจนผู้ประกอบการรายใหญ่คือด้วยการทำธุรกิจอะเราพูดในเชิงธุรกิจไม่ได้เพราะเราเป็นข้าราชการคือเราไม่มีความรู้ด้านธุรกิจเลย แล้วเราต้องไปบอกเขาว่าคุณต้องทำแบบนั้นคุณต้องทำแบบนี้คุณต้องทำแบบโน้นคุณต้องรู้อันนั้นคุณต้องรู้อันนี้คุณต้องรู้อันโน้นซึ่งพอถึงเวลาจริงอ้าว เออบางทีเขารู้มากกว่าเราเราก็ต้องกลับมาพัฒนาตัวเองว่าเราจะทำยังไงเราก็ต้องมาพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปต่อยอดต่อไปได้ค่ะเราเรียนแล้วเรารู้สึกดีอ่ะ